สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ แล้วมื้อนี้ มาเก็บเอกสารครับ เป็นคลิปสั้น ๆ นะครับผมอยู่ เขตทางขอนแก่นเฮ้านะครับผมอยู่ในซอกในหลืบอยู่แล้วครับผมมาบริการลูกค้านะครับ ลูกค้าเป็น FC คิมหันครับ ติดตามมาหลายปีดีรักแล้วนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพร้อมนะครับพร้อม อยากได้รถนะครับ อยากได้รถน้ำคิมหันนะครับก็ได้ออกมาบริการนะครับ นี่ตอนนี้กำลังต้อนรับคิมหันอยู่ครับผมต้อนรับผู้บ่าวจอนเดียนะครับ นี่นะครับมื้อนี้พามาเบิ่งเมนูครับโอ้ได้ขี่สร้างความได้ครับมื้อนี้นะครับ กินหลายก็บ่ได้ดอกครับผม กินหลายก็บ่ได้เบาหวานครับ ได้แค่ซิมๆซื่อๆนะครับซีเบิดเครื่องขวดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เบิ่ง
มือรับรถจังสิต้อนรับกันไหม
มือรับรถขนาดมือมาเก็บเอกสารยังซ้ำนี่นะครับ พี่น้องนะครับ ผมขนาดมือเอกสารเก็บเอกสารยังซ้ำนี่ส่วนมือสิรับรถนี่โห บ่อยากพากครับผมถาเบิ่งได้เลยครับ ผม มือนี่ครับนี่ เมนู พี่เราต้อนรับนะครับ
ตุ่มไก่ครับ
ต้มไก่อู้ตับกับตับบักใหญ่นึงครับพี่น้อง นะครับทัศกรนี่อย่างนี้
เดี๋ยว
อันนี้เนี่ยมะพร้าวว่าซั่น
เลือกของเข้า อบ
มะพร้าว อันนี้เห็นแวบๆแนวใส่ต้มไก่แวบ <laughs> เนี่ยบ่ทันดอกงูเจ้า <laughs> ผักซี่ครับผักซี่ลาวนะครับ ผม <laughs> เห็นแวบๆนะครับอ่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอโต กินข้าวกับลูกค้าก่อนจะข้าวครับผม ก็ลูกค้าดาว 50%ครับง่ายครับผม ง่ายนะครับ ฟรีดอกเบี้ย2ปีวันนี้ครับผม2ปีแรกเขาสิบ่คิดดอกนะครับสิเอาจากปีก็ตามนะครับ สัญญาได้อยู่ประมาณ5ปีนะครับ ไม่คิดดอกเบี้ยนะครับ2ปีแรกนะครับ ลูกค้าเอา50แรกนะครับ ต้องการ กำลังรถที่สูงนะครับ แล้วก็ลูกค้าเป็น สายโหดอยู่แล้วนะครับผมมักรถเทอร์โบนะครับ จัดให้ครับไม่ขัดใจนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวคิมหันขอ รับประทานอาหารแรงก่อนนะครับเขาแรงนี่เนาะครับเนาะซ้ำแรงเหรอเนาะครับเนาะ ออกมาจากเมืองเลยตั้งแต่ บ่ายสองบ่ บ่ายโมงบ่ายสองโมง ก็จน4-5 โมงแล้วครับเอ้าขออนุญาตก่อนครับผมนะครับ กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเรื่องการ ออกไปซ้อมเมืองไทยเมืองหน้าจังออกไปครับบ่ยากครับผม เอาเหี่ยวเอาแห้งไว้สักก่อนครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ